สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยนะครับ พี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่ง สิพามาเบิ่งโบสถ์พี่น้องโบสถ์สำคัญนะครับ ของประเทศฝรั่งเศส ใหญ่พี่น้องโบสถ์นี่ใหญ่ข้างในงาม พ่อใหญ่นุเคยเข้าไปเบิ่งแล้วเทื่อหนึ่งพี่น้อง งามอีหลีตอนนั้นไฟยังบ่ทันไหม้พี่น้องเนาะตอนนี้เขาเจ้าบ่ให้คนเข้าไปพี่น้อง เขาเจ้าห้ามบ่ให้คนเข้าไป ล้อมกำแพงไว้อย่างดี หาแนวมาล้อมไว้ เขาเจ้ากำลังบูรณะปฏิสังขรณ์นี่พี่น้องเนาะใช้เวลาอีกหลายปีพี่น้อง ใช้เวลาอีกหลายปีเพราะไฟไหม้ข้างใน เกิดจากตอนนั้นเขาเจ้ากำลัง ก่อสร้างอิหยังจักอย่างหนึ่งอยู่ในนี่แหละแล้วก็ที่นี่ เกิดอันนั้นการจากออกเชื่อมอิหยังไงพี่น้องก็เลยเกิดไฟไหม้ อันนี้ก็สิแม่นบนหน้าครับด้านหน้า เข้าไปบ่ได้นะครับพี่น้องด้านหน้า ตอนนั้นพญานุเข้ามาโอ้คนหลาย มีพิธีสำคัญทางศาสนานี่แหละพญานุก็เลยมานำพระเจ้าพี่น้องมาเข้าไปในหันเฮ็ดพิธีแล้วก็มีการล่องเรือนะพี่น้องเนาะล่องเรือ ล่องเรือจุดเทียน ในแม่น้ำแซนนะพี่น้องเนาะไปในแม่น้ำแซน จุดเทียน อันนี้มันภายในเด้อพี่น้องภายในอยู่ในหัน มีภาพวาดนะพี่น้องเนาะภาพวาด เมนูภาพพี่น้องมาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง สำหรับผู้ที่เพิ่นนับถือศาสนาคริสต์นะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิ มาสวดมนต์มา เข้ามา ทำพิธีนะครับพี่น้องอยู่ในนี้นะพี่น้องเนาะอันนี้คือเป็นภาพวาดบางส่วนที่อยู่ภายในพี่น้องเนาะเพิ่นก็ถ่ายแล้วก็ออกมาให้ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับท่องเที่ยวต่างชาติมาเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าเข้าไปบ่ได้ตอนนี้นะพี่น้อง นี่ก็ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ผู้ใดที่มาเที่ยวปารีสพี่น้องบ่อนนี้ล่ะบ่อนหนึ่งที่สำคัญเขาเจ้าก็สิมา ถ่ายรูปมาถ่ายรูป ว่าได้มาแล้วโบสถ์นอตเตอร์ดัมอยู่ปารีสนะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็มาสะออนมาชื่นชม แล้วก็เป็นบุญ บารมีของผู้ที่เพิ่นนับถือศาสนาคริสต์นะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมา ทำความเคารพนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นกำแพงล้อมไว้พี่น้องเพิ่นบ่ให้คนเข้าไปนะพี่น้องเนาะตอนนี้ ผู้ใดไปมาอยากมาเบิ่งก็เบิ่งได้แต่ทางนอกพี่น้อง เห็นอยู่ส่วนไกลๆนะฮะ ผู้ใดที่เพิ่นมาเที่ยวครับพี่น้อง คนต่างชาติมาเที่ยวก็สิเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนมาแล้วก็ต้องมาเยี่ยมเยียนบ่อนนี้นะพี่น้องเนาะ คนหลายพี่น้อง แต่มันปกติแล้วคนสิหลายวัดนี้ แต่ว่าที่นี่โควิดอย่างหนึ่งพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้คนบ่มีมาเที่ยวนะพี่น้องเนาะ นี่นุกก็พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่ง อยากพาไปเบิ่งทางในพุ้นพี่น้อง แต่ก็เข้าบ่ได้ทางในเนาะ เขาเจ้าห้ามทางใน ห้าม ก็เบิ่งทางนอกซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่ามีโอกาสเทื่อต่อไป ถ้าเป็นเขาเจ้าให้เข้าไปเบิ่งทางใน พ่อใหญ่นุก็สิพาพี่น้องเข้าไปชมทางในพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาชมทางนอกซะก่อนนะครับพี่น้องเนาะ งามอีหลีพี่น้อง ทางในงาม มีภาพวาด มีกระจกสีใหญ่พี่น้อง ใหญ่ สูงใหญ่พี่น้องเนาะ ไม่เห็น พ่อใหญ่นุก็บ่ได้ขึ้นไปทางเทิงดอก มีแต่ว่าเข้าไปทางในนะพี่น้อง เข้าไปทางในเพิ่นนะครับเนาะ ตอนนี้นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้โทรศัพท์ก็รู้สึกว่าสิหมดแบตแล้วนะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ผู้ใดมักเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ